ครับ ปลานิลครับผมปลานิลสดๆด้วยครับ ย่างใหม่สดๆครับนี่ปลานิลนี่ครับ นี่กำลังขามาครับใหม่ๆนี่ กำลังดังไฟอยู่ครับนี่พี่น้อง นี่นะดังไฟอยู่เฮ็ดสดๆเลยครับ อืมเบิดแล้วเด้อ มื้ออื่นครับมื้ออื่นสั่งได้
วันนี้หมดแล้ว
มื้อนี้เบิดแล้วครับพี่น้อง
ออเดอร์สั่งมาหมดแล้ว
สั่งมามื้อนี้ขายไปแล้วยี่สิบกว่าตัวครับ ครับ นี่แหละเหลืออยู่นี่ล่ะ เป็นสามสิบสามสิบห้าตัวครับอืม นี่ครับพี่น้อง นี่เบิดแล้ว เหลืออยู่นี่สองตัวก็ไว้พ่อค้าเพิ่นสิย่างกินมาซั่น ย่างใหม่สดๆครับพี่น้อง ครับอย่าลืมครับพิกัดบ้านหินโคนครับผมขายราคากันเองครับผม
ของตาอยู่
ครับ หนองตะยูด้วยครับผม บ้านหินโคนหนองตะยูครับนี่ไซส์นี้ครับผม นี่ครับ ร้อยยี่สิบครับย่างให้พร้อมแถมน้ำจิ้มแถมผักครับนี่เนาะ ร้อยยี่สิบครับ ปลาปลาสดก็ขายกิโลละปลาสดกับปลาเป็นดินดอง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 อยู่นี่แหละก็คือกิโลละเจ็ดสิบห้าบาทครับ
ที่ก็ตลาด
ครับนี่คือย่างอยู่ครับนี่กำลัง สิย่าง อืมดังไฟย่างครับ อ่า ย่างให้กันเห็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 นเนี่ยครับพี่น้องสดสดปลาสดสดครับนี่ นี่ยัดใส่พร้อมอืม มีไข่พร้อม ไข่สมุนไพร คือว่าตะไคร่นั่นเองครับ อืม อืม
โอ้ปลานานี่เนี่ย
ปลานาไงปลาบ้าน
เอาเนี่ย
เอ้ย
อืมครับเตรียมครับ
ปลานาต้องไปวัด
เป็นล็อตเป็นล็อตไปครับนี่พี่น้อง
ปลานาต้องไปวัด
เอาเด้อครับผม เนี่ยใส่เกียร์แล้วครับเหยียบเกียร์ครับ โผล่เกียร์แล้วอืม
บ่หวงเกียร์
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านผลิตเกียร์
อืม เข็มอยู่แล้วเด้ อืม
เอาเหล่าตีเอาเหล่าขาวว่าอู้ เอาเหล่าตีเอาเหล่าขาว เนี่ย กินหลายกันไหนกินคนเดียว
ครับโผล่โผล่เลยครับนี่ไม่คักนี่เหลียว
เปิดโทรทัศน์หน่อย การไปซื้อรถ
นี่เหยียบหลายครับ
รถมาให้ได้เนี่ย
เกียร์เนี่ย
ซื้อรถปิกอัพ
ครับ
โทรทัศน์ รถคันน้อยรถปิกอัพ
ครับมันจะมีเป็นสูตรนะครับผมสูตรย่างปลาครับพี่น้อง นี่โอ้
เอาเอากี่ตัวครับ
อืม
เอาผมเหมาหมดเลย
เหมาหมด
<laughs> มาหมดเลย
ช่างอุ๊ดมาเหมาหมดรถขึ้นรถตู้ให้ได้ก็พอ
เออช่างอูดออก
ถ้าขึ้นรถตู้ไม่ได้ไม่เอา
อืม
เอ รถนะ
ผู้เล่นเนอะผู้เล่นเนอะอย่ามาหา
เอาเด็ก
นี่กินเหล้าขาวอยู่
คิดอะไรมากมาย
โอ้
ไม่เอาจ้า
เอาน้ำปลาเด้อ
คนละครึ่งก็ได้เอาครับตัวนะ
เอาก่อนเดี๋ยวฝุ่นเอาก่อน
เอาคนละครึ่งไอ้จวดมันมันผสมมันก็จะผสมลงมันก็จะเมา
อื ม นี่หยัง
เจียเจียไปเลย
ไม่อยากขัดศรัทธานะ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ย
อืม
ย่างย่างย่างไว้
รถรถคนละครึ่งครับเป็นลูกน้อง
โอ้ยมึงไม่ไม่
จวด มันครึ่งแก้ว
แม่ ล่ะ
โอ้กูเสียแบบแม่เฒ่ามา
เฮ้ย
มากลมหนึ่งแม่เฒ่ามาเดียว
ไอเดียมาก
เหล่าสี
กลมหนึ่งเขา
เฮ้ยมันเกี่ยว
ไหม
เขาไปเห็นว่าของแม่เฒ่าเพิ่งไง
อยู่
ดีจีบ่พันวะ
เอามาบ่ล่ะ
ครับผมอย่าลืมด้วยครับผมพิกัดครับบ้านหินโคน
เขาบ่ให้เห็นดิ
ติดท้องค่าปลาไว้เนี่ยร้อยยี่สิบแปดบาท
ครับผม บ้านหนองตะยูครับครับหรือว่า โทรมาได้ครับผมโทรมาสั่งได้ครับ
มองนะ
มีชอบกินไหม
ผู้ใดอยากได้ปลาสดๆไปย่างไปเผากัน
ยี่สิบแปดบาท บ่ เมื่อกี้เขาเขาบ่ให้แม่นของแม่เฒ่ามึงเนาะ
โทรมาได้ครับผม เบอร์โทรบ่หยังก็
เจ้าเอาได้เราไม่ให้เขาว่าหั่นน่ะ
ได้ละมากลมหนึ่งอ่ะเนาะ
ฝากเบอร์โทรให้ท่านผู้ชมนะครับ
แต่ว่าของแม่เฒ่ามึงมันบ่ได้กูเสียเปรียบแม่เฒ่ามึง
ฝากเบอร์โทรผู้ใดอยากสั่งปลาไหม
ศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสองหกห้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสอง
หกห้าศูนย์เก้า
หกห้าศูนย์เก้าเด้อครับผมพี่น้องครับผู้ใดอยาก
เบอร์กูไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่อ สั่งปลาสดหรือปลาย่างก็
ว่ากันได้ผู้สาว
ผู้ใดอยากสั่งเป็น สิบโตยี่สิบโตหรือว่ายี่สิบโลจังซี่ขึ้นไปก็
ขายถือ
ไปส่งให้ครับในเขตลำปลายมาศเด้อครับผม
ขายถือก็เก้าอยู่
ครับผม
ยี่สิบโลกันไป
ครับพี่น้องครับอย่าลืมครับผู้ใดอยากสนใจไปเผาขายไปเฮ็ดปลาลัดพริกขายก็ได้ครับนี่ไส้นี่ประมาณนี้ ประมาณแปดขีดเก้าขีดโลถึงโลก็มีครับผม
คันถ้าผู้สาวส่งฟรีได้ไปส่งให้
อ่า
ขายถือที่สุดในอำเภอหรอไปอะ
อืม
เขียนแล้วไม่มา
เพราะว่าถือเพราะเป็นอย่างเพราะว่าปลาสดครับเพราะว่าเฮานำมานอกนอกจังซี่นี่ครับพี่น้อง
เอาเลยมากินออก
ว่า
อืมครับมันสิมี
ภาษาก่อน
ว่าว่าเสียเปรียบ
เครื่องออกครับ
ไอ้
ออกซิเจน ให้ปลามันสดอยู่ครับผม
นี่
ยังบอกเลยขายถือที่สุดในอำเภอ
อื
ครับขายถูกที่สุดในอำเภอลำปลายมาศคือว่าอยู่ในตลาดสดนั่นคือเป็นปลานอกเนาะ
มเฮ้ย แต่ว่าเราเรื่องฮะกันเลยเลย
ปลานอกปลาสดคือกันแต่ว่าปลานี่ปลาสดคือกันราคาถูกกว่า
ปลานอก อืมปลาสด นี่เป็นปลาสด
ปลาสด
ปลาสดออกจากบ่อเลยครับนี่พี่น้อง ดิ้นดอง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 เลยครับผม
เฮ้ย
ออกจากบ่อดิ
มองไงเขานี่
<laughs> อ่าเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ปลาดกนี่ปลาดกนะครับผมเอามาย่าง กับแก้มครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้มันเหี่ยมกันเนี่ย
อืม
ให้มันแห้ง
อืม
เออ
จ้า
อืม
จัดการ
เอาหาว่าผมนี่
ครับติดตามกันครับผม
แหบแหบอยู่นี่